The Myth Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเช็คพลังงานในช่วงนี้ของคุณนะคะ มาดูว่าความสุขสมหวังที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานตัวตนของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความสุขความพึงพอใจในตัวเองดีนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการได้เจอกับครอบครัว การได้อยู่กับครอบครัวก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆรอบตัวคุณก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจดี ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้รู้สึกว่าขัดสนอะไรนะคะ คุณอาจจะเพิ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ช่วงนี้ทุกๆอย่างในชีวิตก็ดูจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้เคยมีความขัดแย้งหรือว่ามีสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ อาจจะเป็นความไม่เข้าใจ การทะเลาะเบาะแว้งก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ผ่านความรู้สึกหรือว่าผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมาได้แล้วนะคะ บางคนก็อาจจะมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะได้รับข่าวอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องไม่ดีหรือว่าเป็นอุปสรรคปัญหา เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีอิทธิพลกับตัวคุณหรือว่าความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนมีการเปลี่ยนแปลง มีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หรือจะเป็นการที่คุณตัดสินใจละทิ้งบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นโอกาสหรือว่าอาจจะเป็นผู้คนรอบตัวคุณก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าการที่ยังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรดีกับทั้งคุณหรือว่าคนที่คุณจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือว่าอยู่ในสังคมของคุณ หรือคุณอาจจะต้องอยู่ท่ามกลางคนเหล่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วความสุขความสมหวังที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นแบบไหน คุณกำลังจะได้รับ ข่าวดี ความช่วยเหลือ หรืออาจจะเป็นโอกาสดีๆที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อน เป็นสิ่งที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะเป็นเรื่องดีๆ ข่าวดีก็ได้ที่นำพาสิ่งดีๆ นำพาการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าคุณเคยอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังหาทางออก หาคำตอบ หรือว่ารอการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ คุณจะได้รับความชัดเจน หรืออาจจะเป็นความชัดเจนในตัวคุณเองก็ได้ ถ้าที่ผ่านมารู้สึกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองควรจะเดินไปในทิศทางไหน คุณกำลังจะได้รับคำตอบ อาจจะเป็นการที่มีใครสักคนเข้ามาให้คำปรึกษา ให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่จับต้องได้ หรืออาจจะเป็นการทำให้คุณได้ฉุกคิด ทำให้คุณได้สติ ทำให้คุณได้มองเห็นต้นเหตุสาเหตุของเรื่องราวนั้นๆ แล้วก็ทำให้คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างชัดเจน ทำให้คุณได้ก้าวเดินในสเต็ปต่อไป ถ้าคุณเคยอยู่ในสถานการณ์ที่กล้าๆกลัวๆ ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ความกลัว ความรู้สึกลังเลใจไม่แน่ใจความกังวลนะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงพลังงานเหล่านั้นนะคะ ให้กลายเป็นความกล้า การกล้าที่จะลุกขึ้นมาแก้ปัญหา เผชิญหน้ากับปัญหาหรือว่าความกลัวในใจของคุณนะคะ มีพลังงานของความพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณมีเป้าหมายอะไร มันมีพลังงานของคนที่พร้อมจะเดินหน้า จะใช้ความพยายาม จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะคะ ความพยายามของคุณก็จะนำพาคุณไปสู่ความรู้สึกใหม่ๆ ความเป็นเด็ก ความสดใส ความรู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง หรือว่าความมีชีวิตชีวา การที่คุณได้เปิดรับโอกาสใหม่ๆ อาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา หรือจะเป็นการให้โอกาสกับตัวเอง โอกาสที่ทำให้คุณได้กลับมามีความสุข ความมีชีวิตชีวา ความสดใสอีกครั้ง สำหรับคนที่กำลังรอคอยสิ่งดีๆ โอกาสดีๆนะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้น แล้วที่สำคัญอาจจะเป็นโอกาสหรือว่าเป็นคำตอบที่เกินกว่าที่คุณคาดไว้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ จะทำให้คุณมีความเข้มแข็ง มี power ในตัวเองมากขึ้น อาจจะเป็นการที่คุณได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ จะทำให้คุณต้องเผชิญหน้า อาจจะต้องใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน แต่มันจะทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้น ทำให้คุณมี power ในตัวเอง มันจะนำพามาซึ่งความสุข สิ่งที่กำลังจะเข้ามาจะทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณได้เรียนรู้ ทำให้คุณได้พัฒนาตัวเอง ความสดชื่น ความสุขสมหวังของผลลัพธ์ที่คุณได้รับ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ